ดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ และอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะ
ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง
เนี่ยค่ะ ที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะ และใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คลอง สิบสาม นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกท่านไปอัปเดตบรรยากาศของที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีด้วย เข้าซอยนี้ไปเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ ข้างๆนี้นะคะ นี่
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง อีกหนึ่งกิโลเมตร
แล้วเราไปเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อันนี้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะ ที่ดินอยู่ใกล้บริเวณนี้เลยนะคะ นี่ตรงไปนะคะ ไปเจอแยกเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศพื้นที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินที่เราประกาศขายค่ะ นี่เลย ตรงไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะคะ นี่ อ่า เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
อ่า แล้วก็ตรงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซอยถัดไปนะคะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้านะคะ ซอยข้างหน้า อ่า เข้าซอยนี้เลยค่ะ นี่ถนนกว้าง สิบ เมตรนะคะ อ่า เราตรงเข้าไปนะคะ เดี๋ยวที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือของเราค่ะ ที่ดินเคลียร์ริ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ แปลงข้างหน้าเนี่ยค่ะ นี่เคลียร์ริ่งแล้ว นะคะ ส่วนตรงนู้นคือแปลงที่เราขายไปก่อนหน้านี้ตรงบ้านนี่ อันนี้แปลงที่เราประกาศขาย หนึ่งไร่ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตบรรยากาศด้านล่างค่ะ เราอยู่กันที่คลอง สิบสาม นะคะ นู่น คลอง สิบสาม คือฝั่งนู้น เห็นไหมคะ และที่เห็นบ้านตรงนั้นนะคะ ก็คือตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ที่เราขายไปก่อนหน้านี้นะคะ แปลงที่ดินที่เราประกาศขายคือแปลงนี้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ นี่เลย เพิ่งเคลียร์ริ่งนะคะ เราแบ่งขายด้วยนะคะ แปลงละ สองร้อย ตารางวานะคะ เท่ากับมีสองแปลงเนาะ แปลง A แล้วก็แปลง B นะคะ แปลงละ สองร้อย ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ หรือแปลงละ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หากจะซื้อรวมกันทั้งสองแปลงเลยก็หนึ่งไร่นะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ มีการรังวัดลงหลักชัดเจนเรียบร้อยนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ แล้วก็ถนนกว้าง สิบ เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศของหน้าแปลงที่ดินจริงๆเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ตุ๊กก็จะพาไปอัปเดตบรรยากาศของแปลงอื่นกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ